สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 6 เมษายน 2566 ครับอายาตอลเลาะห์ อาลี คาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านได้กล่าวปราศัยต่อเจ้าหน้าที่ระดับสูงในอิหร่านว่าสหรัฐไม่ใช่มหาอำนาจอย่างที่เคยเป็นอีกต่อไปข้อเท็จจริงในผู้นำและสมัยจนถึงปัจจุบันแสดงให้เห็นว่าสหรัฐนั้นมีความอ่อนแอลงเรื่อยๆนอกจากนี้สหรัฐยังล้มเหลวในการรวบรวมพันธมิตรในตะวันออกกลางเพื่อต่อต้านอิหร่านโดยมีแต่สิ่งที่เป็นตรงกันข้ามเกิดขึ้นกับสหรัฐทั้งสิ้นและยิ่งไปกว่านั้นสหรัฐยังล้มเหลวในการใช้แรงกดดันทางการเมืองและการคว่ำบาตรเพื่อยุติโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านด้วย ทางด้านอายาตอลเลาะห์ อาลี คาเมเนอียังกล่าวต่อถึงการถดถอยของสหรัฐว่าปัจจุบันรัฐบาลหลายประเทศในแถบละตินอเมริกาเริ่มที่จะต่อต้านสหรัฐเพิ่มมากขึ้นความสำคัญของเงินดอลลาร์สหรัฐก็ลดลงในการค้าโลกเกิดความวุ่นวายทางการเมืองมากมายในพันธมิตรสหรัฐอย่างอิสราเอลและการเผชิญกับผลกระทบทางการทูตในสหภาพยุโรปที่มาแบกรับความรุนแรงของสงครามยูเครนที่เหมือนเป็นสงครามตัวแทนของสหรัฐสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ทำให้อิหร่านต้องใช้ประโยชน์จากโอกาสที่มีอิหร่านนั้นต้องมีการเพิ่มพลวัตความสร้างสรรค์ต่างๆและกิจกรรมในนโยบายต่างประเทศมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ทั้งนี้อิหร่านเพิ่งฟื้นฟูความสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบียหลังจากการเจรจาที่มีประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนเป็นคนกลาง โดยสำหรับซาอุดิอาระเบียนั้นแม้จะไม่ใช่พันธมิตรอย่างเป็นทางการของสหรัฐแต่ซาอุดิอาระเบียก็จัดว่าเป็นหนึ่งในพันธมิตรในภูมิภาคแห่งนี้ที่ใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกามากที่สุดมานานหลายสิบปีและยังเป็นผู้ที่ซื้ออาวุธจากสหรัฐรายใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยอย่างไรก็ดีขณะนี้ซาอุดิอาระเบียได้มีการปฏิเสธในข้อเรียกร้องของสหรัฐที่ต้องการให้ทางการซาอุดิอาระเบียเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันรวมถึงขณะนี้ซาอุดิอาระเบียยังเดินหน้าหารือเกี่ยวกับการซื้อขายพลังงานในสกุลเงินอื่นที่ไม่ใช่เงินดอลลาร์สหรัฐอีกด้วยนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเมื่ออัยยาตอลเลาะห์ อาลี คาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านนั้นได้ออกมาบอกชัดเจนว่าเวลานี้สหรัฐไม่ใช่มหาอำนาจอีกต่อไปและเริ่มถูกลดบทบาทในหลายทวีปทั้งด้านความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจรวมถึงยังล้มเหลวในความสัมพันธ์กับโลกอาหรับนะครับจนไม่สามารถที่จะต่อต้านโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านได้อีกต่อไปรวมถึงหลายประเทศนั้นเนี่ยครับเริ่มที่จะลดค่าของดอลลาร์สหรัฐก็คือสกุลเงินของดอลลาร์สหรัฐนั้นเนี่ยเริ่มที่จะหมดความสำคัญในหลายประเทศแล้วก็หันไปหาสกุลเงินอื่นในการทำมาค้าขายนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่น่าสนใจที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews และท่านจะไม่พลาดข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกในทุกๆวันที่เรานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้รับชมและก็ได้ติดตามกันครับ